เรื่องเล่าจากพุทธกาล เรื่องราวดีๆที่จะช่วยกล่อมเกลาจิตใจของเราให้สงบลง เพื่อพร้อมจะหลับตาลงอย่างเป็นสุขในค่ำคืนนี้ครับ คืนนี้เราจะมาไขปริศนาแห่งความสุขที่แท้จริงกับเรื่องราวของพราหมณ์ผู้ไม่เคยพอ ชาดกที่จะเปิดเผยให้เห็นความโลภนั้นร้ายกาจเพียงใด และกุญแจสู่ความพอดี จะนำพาเราไปสู่ความสุขนิรันดร์ได้อย่างไร ขอเชิญทุกท่านจินตนาการตามนะครับ ย้อนไปในอดีตกาลอันไกลโพ้น ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ทอดยาวอยู่ริมชายป่าหิมพานต์ ที่นั่นมีชายผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นที่กล่าวขานเรื่องของความมั่งคั่ง เขาคือพราหมณ์ผู้มีที่ดินอันกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา มีฝูงวัวควายวิ่งนับพันชีวิต มีบริวารผู้ภักดีและกองทรัพย์สมบัติที่สะสมจนสูงเป็นภูเขาเหล่ากา ทุกสายตาที่จับจ้องมา ล้วนเห็นว่าพราหมณ์ผู้นี้คือต้นแบบของความสำเร็จ เขาขยันขันแข็ง เฉลียวฉลาดในการทำมาหากิน เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นทองได้ดังมีเวทมนต์ ภายนอกแล้ว เขาคือภาพสะท้อนของความสุขที่สมบูรณ์แบบ แต่ใครจะรู้เล่าว่า ภายใต้แพรเนื้อดีและเครื่องประดับพราวระยับนั้น จิตใจของพราหมณ์กลับถูกพันธนาการไว้ด้วยความรู้สึกหนึ่งที่หนักอึ้ง นั่นคือความรู้สึกที่ไม่เคยพอเลยแม้แต่น้อย ใช่แล้วครับ ไม่ว่ากองทรัพย์สินจะสูงขึ้นเพียงใด ชื่อเสียงจะขจรกระจายไปไกลแค่ไหน เขาก็ยังคงรู้สึกว่ายังขาด ยังไม่เติมเต็ม เขาไม่หยุดนิ่งที่จะมองหาแต่สิ่งที่ยังไม่มี อยากได้ อยากครอบครองให้มากขึ้นไปอีก ไม่มีสิ้นสุด ความปรารถนาของเขาเหมือนกับหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้ง ยิ่งพยายามถมสิ่งใดลงไป ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันลึกขึ้น กว้างขึ้น ตอนมีวัวหนึ่งพัน เขาก็ฝันถึงสองพัน เมื่อมีสองพัน เขาก็หมายมั่นถึงสามพัน วงจรนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง ความกระหายไม่รู้จักพอ คือสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้พราหมณ์ผู้นี้ไม่เคยได้ลิ้มรสคำว่าพักผ่อนอย่างแท้จริง เขากลายเป็นเชลยของทรัพย์สมบัติ ต้องคอยกังวล หวาดระแวง กลัวการสูญเสีย เขาเฝ้านับทรัพย์จนดึกดื่นค่อนคืน นอนก็ไม่ค่อยหลับ เพราะใจเอาแต่หมกมุ่นกับการได้มาและรักษาไว้ จนลืมไปเสียสิ้นว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน แล้วความคิดอันชาญฉลาดแต่แฝงด้วยเล่ห์เหลี่ยมก็ผุดขึ้นในใจของพราหมณ์ เขามองไปยังที่นาอันอุดมสมบูรณ์ และฝูงวัวควายอีกนับร้อยของเพื่อนบ้านผู้ซื่อตรงและไม่ประสีประสา เขาเริ่มต้นด้วยการสวมบทบาทเป็นมิตรที่ดี เข้าหาเพื่อนบ้านอย่างนุ่มนวล พูดจาหวานล้อมอย่างชำนาญ สร้างความไว้ใจ มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อเปิดทาง และในที่สุด เขาก็เอ่ยถึงข้อตกลงที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยผลประโยชน์อันหอมหวาน ชวนให้เพื่อนบ้านยอมขายทรัพย์สินส่วนใหญ่ในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงนัก เพื่อนบ้านผู้บริสุทธิ์ใจไม่เคยคิดระแวงใคร เห็นพราหมณ์ดูน่าเชื่อถือและใจดี จึงตัดสินใจยอมตกลงขายที่ดินและวัวควายให้กับพราหมณ์ด้วยความไว้ใจ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังก้าวเข้าสู่กับดักแห่งความโลภ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อทรัพย์สินจำนวนมหาศาลของเพื่อนบ้านมาอยู่ในกำมือของพราหมณ์แล้ว เขากลับไม่ได้รู้สึกถึงความสุขที่เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม สิ่งที่ถาโถมเข้ามาแทนคือ ความกังวลที่หนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ทรัพย์สมบัติที่มากขึ้น หมายถึงภาระที่มากขึ้น การจัดการที่ซับซ้อนขึ้น ความเสี่ยงที่จะสูญเสียก็ทวีคูณจนมิอาจหลับตาลง เขาต้องกลายเป็นผู้ดูแลวัวควายนับหมื่นตัว ต้องจัดการเรื่องเพาะปลูกในที่นาอันกว้างใหญ่ไพศาลดุจผืนฟ้า ชีวิตของเขาถูกทรัพย์สินกลืนกินจนไม่เหลือพื้นที่ว่าง ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยแม้แต่วินาทีเดียว ร่างกายของเขาซูบผอมลงทุกวัน จิตใจของเขาแห้งผากราวกับทะเลทราย เต็มไปด้วยความกระวนกระวาย หวาดระแวง และความทุกข์ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด เขาได้ครอบครองทุกสิ่ง แต่กลับไม่เหลือความสุขใดๆเลย ในช่วงเวลาที่พราหมณ์กำลังจมดิ่งอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ระทมนั้นเอง มีแสงสว่างจากปัญญาก็ปรากฏขึ้น ดาบสผู้ทรงศีลรูปหนึ่ง ซึ่งแท้จริงแล้วคือพระโพธิสัตว์ในชาติภพนั้นได้ปรากฏกายขึ้นในป่าใกล้ๆ ด้วยความเมตตา ดาบสมองเห็นทุกข์ของสัตว์โลกได้เห็นความทุกข์ที่พราหมณ์แบกรับอยู่ จึงเดินเข้าไปหา และเอ่ยถามด้วยเสียงอันสงบ เย็นฉ่ำ ราวสายน้ำที่ไหลรินว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านมีทรัพย์สินมากมายถึงเพียงนี้ แต่เหตุไฉนใบหน้าของท่านจึงปรากฏแต่ความกังวล มิได้มีร่องรอยความสุขเลยเล่า พราหมณ์ผู้ทุกข์ใจได้ระบายความในใจทั้งหมดว่า ท่านดาบส ข้าพเจ้าต้องการทรัพย์สมบัติให้มากขึ้นไปอีก ข้าพเจ้าไม่รู้จักพอ ความกังวลจึงครอบงำข้าพเจ้าไม่ได้หยุดหย่อน ดาบสจึงกล่าวสอนด้วยถ้อยคำเปรียบเปยอันลึกซึ้งว่า ความโลภนั้นเปรียบดังเปลวไฟที่โหมกระหน่ำ ไม่มีวันอิ่ม ยิ่งท่านเติมเชื้อลงไปเท่าไหร่ มันก็ยิ่งลุกโชน ไม่มีวันดับมอดลงไปได้เลย หากท่านยังไม่รู้จักพอ ต่อให้ได้สมบัติทั้งโลกมา ท่านก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี เพราะความสุขที่แท้จริงนั้น หาใช่การมีมากที่สุดไม่ หากแต่เป็นการรู้จักพอดี ในสิ่งที่เรามีต่างหากเล่า ถ้อยคำอันเปี่ยมด้วยปัญญาของดาบส ได้สั่นสะเทือนจิตใจของพราหมณ์อย่างแรง ราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจ พราหมณ์เริ่มตระหนัก เริ่มพิจารณาการกระทำและจิตใจของตนเอง และในที่สุดก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองทุกสิ่ง แต่คือการรู้จักเพียงพอในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว การลดความทะเยอทะยานที่เกินพอดีลง คือกุญแจสำคัญที่จะนำพามาซึ่งความสงบสุข และความเบิกบานในจิตใจอย่างแท้จริง เรื่องราวจากพราหมณ์ผู้ไม่เคยพอ จึงสอนให้เราเห็นว่า ความสุขนั้นไม่ได้ซับซ้อน หรือต้องไขว่คว้าจากที่ไกลแสนไกลเลยครับ เพียงแค่เราหันมามองสิ่งที่เรามีอยู่รอบตัว ด้วยความชื่นชม และพอใจในสิ่งนั้น เราก็จะพบกับความสงบที่แท้จริง ได้ด้วยตัวเราเอง ขอให้ทุกท่านจงนำข้อคิดนี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี และตื่นขึ้นมาด้วยชีวิตด้วยจิตใจที่แจ่มใส มีพลังพร้อมที่ใช้ชีวิตอย่างพอดีในวันต่อไปครับ